ภัยรายวันสุคนธ์ชัยอารีย์ ไพบูลย์ฟันธงพรุ่งนี้มีพรรคการเมืองล่มสลาย บ้านเมืองของพวกเราทุกคนยังต้องเผชิญกับหลายบริบทในหลายปัญหาที่รุมเข้ามาถึงตัวทุกครัวเรือน ก็คงต้องทำใจอยู่ร่วมทุกข์กันต่อไปจนกว่าจะมีคนดีคนเก่งขี่ช้างขี่ม้ามาแก้ปัญหา ดูเหมือนฝ่ายการเมืองที่อ้างว่ามาตามแถวประชาธิปไตยก็เริ่มนอกแถว แอบไปใช้บริการของอำนาจแฝงอื่นมาค้ำบารมี เพื่อความยั่งยืนต่อยอดอำนาจ ต่างหันมาใช้เกมการเมืองแบบเดิมๆที่ต้องลงทุนพลิกลิ้นปลิ้นปล้อนไปตามลีลา เพื่อความยั่งยืนในอำนาจที่ว่าไปนั่นแหละ คือเป้าหมายของอาชีพการเมือง เพื่อจะได้เดินต่อไปให้ถึงผลประโยชน์ ถ้าจะกล่าวหาว่าความชั่วเป็นตัวตนที่อ้างอาชีพคนของประชาชน ก็ยังมีเสียงตะโกนใส่มันปล้นไปจากประชาชน นี่ก็แว่วมาว่ารัฐบาลลูกรักของพ่อทักษิณนายกอุ๊งอิ๊ง มีฝ่ายหัวหมอความประกบติดวันต่อวัน จะจูงมือเดินให้พ้นข้อกล่าวหาพ้นตัวได้หรือไม่ ภายในเวลาก่อนสิ้นปีต้องชัดเจนตกเก้าอี้หรือเปล่า หมอความส่วนใหญ่ตอบเป็นเสียงเดียวกัน อยู่ที่ฟ้าลิขิต ส่วนข้อกฎหมายที่นักร้องรุมกล่าวหานั้นรอดยากครับเจ้านายหมอดูการเมืองชื่อดังไพบูลย์นิติตะวัน เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ประธานคณะกรรมการฝ่ายกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อม เหมือนจะรู้อะไรบางอย่างมาทำนายว่าวันพรุ่ง 10 ตุลาฟ้าจะผ่าเปรี้ยงที่พรรคเพื่อไทยจะล่มสลายภายในพริบตา คนที่ได้ยินข่าวนี้ไม่มีใครตื่นเต้นเท่าไหร่ เพราะราคาคุยของคุณไพบูลย์นิติตะวันไม่แม่นพอจะเชื่อถือได้ ไม่น่าเชื่อถือว่างั้นเถอะ ก็รอดูวันพรุ่งนี้ที่ 10 ตุลาคม จะมีพรรคการเมืองล่มสลายจริงหรือไม่ สุคนธ์ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580